หากใครที่รับชมเกมฟุตบอลระดับทีมชาติในรายการเมเจอร์ใหญ่ระดับโลก เช่น ฟุตบอลโลก หรือรายการฟุตบอลยูโร ย่อมรู้จักทีมฟุตบอลสวมยูนิฟอร์มสีส้มลงฟาดแข้งในสนามหญ้าสีเขียว จนสำนักข่าวไทยตั้งฉายาว่าอัศวินสีส้ม จึงเกิดคำถามสุดคลาสสิกว่าตกลงทีมนี้ควรถูกเรียกชื่อว่าอะไรกันแน่ระหว่างฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ ก่อนอื่นผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคำว่าฮอลแลนด์เสียก่อน พื้นที่ที่ผู้คนเรียกกันว่าฮอลแลนด์ตั้งอยู่ติดกับทะเลเหนือในทวีปยุโรป ด้วยความที่พื้นที่ติดกับทะเลทำให้ฮอลแลนด์เป็นเมืองท่าที่ใหญ่และสำคัญในการทำการค้ากับชาติอื่นๆ ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองที่มั่งคั่งด้านเศรษฐกิจ และด้วยเหตุผลนี้ทำให้คำว่าฮอลแลนด์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ปลายศตวรรษที่ สิบหก มีแคว้นและดินแดนบริเวณที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่รอบๆฮอลแลนด์ต้องการรวมกันทั้งฮอลแลนด์ ซีแลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก และอีกหลายๆแคว้นเล็กๆที่อยู่ในดินแดนริมทะเลจึงได้มีการรวมตัวกันเกิดขึ้น และเรียกชื่อประเทศตัวเองว่า The Netherlands ว่ากันง่ายๆก็คือที่มาของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งในภายหลังเบลเยียมกับลักเซมเบิร์กขอแยกไปตั้งประเทศเอง ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการเรียกชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ในภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Netherland.
แต่ในภาษาถิ่นจะออกเสียงแบบนี้
Nederlands.
ในปัจจุบันประเทศเนเธอร์แลนด์มีจังหวัดทั้งหมด สิบสอง จังหวัดแน่นอนจากที่กล่าวมาช่วงตอนต้นทำให้เราพอนึกออกว่าฮอลแลนด์คือพื้นที่หนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งในฮอลแลนด์เองจะถูกแบ่งการปกครองออกเป็น สอง จังหวัดจาก สิบสอง จังหวัดของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งก็คือ นอร์ทฮอลแลนด์และ เซาท์ฮอลแลนด์ โดยจังหวัดนอร์ทฮอลแลนด์เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัม ส่วนเซาท์ฮอลแลนด์มีเมืองเฮกซึ่งเป็นที่ทำการของรัฐบาล นอกจากนั้นยังมีเมืองรอตเตอร์ดัม ซึ่งเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ทำให้เศรษฐกิจเกือบครึ่งประเทศถูกขับเคลื่อนผ่านสองจังหวัดนี้ ทำให้เป็นเมืองท่าที่สำคัญในการทำการค้ากับชาติอื่นๆในยุโรป ทำให้คำว่าฮอลแลนด์จึงเป็นที่เรียกกันติดปากในหมู่ผู้คนทั่วไปเพื่อใช้แทนเรียกชื่อประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง นอกจากนั้นเวลาคนอยากมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์ก็จะนึกถึงฮอลแลนด์ก่อนโดยอัตโนมัติเหตุผลเพราะอัมสเตอร์ดัมมีสิ่งที่นักท่องเที่ยวคิดถึงก็คือเรื่องกัญชาเสรีนั่นเองหรือไม่ก็ย่านโคมแดงซึ่งมีโสเภณีถูกกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วภาครัฐอยากจะโปรโมทว่าเมืองอื่นๆก็มีแหล่งท่องเที่ยวดีๆเยอะแยะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาโฟกัสที่ฮอลแลนด์อย่างเดียวไปประเทศอื่นบ้างก็ได้ แต่หลังจากที่ปล่อยให้ชาติอื่นๆเรียกตัวเองว่าฮอลแลนด์อยู่นานในปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า รัฐบาลเนเธอร์แลนด์จึงวางกลยุทธ์ใหม่ต่อจากนี้ในเอกสารทางการทั้งหมดจะเลิกใช้คำว่าฮอลแลนด์ไปเลยเช่นเดียวกับการแข่งขันกีฬาทุกประเภทจะใช้คำว่าเนเธอร์แลนด์เช่นกันส่วนการเรียกฮอลแลนด์ก็ไม่ได้ห้ามแต่จะเป็นแค่การเรียกกันเองของผู้คน คำตอบของเรื่องนี้คงไม่มีอะไรถูกอะไรผิดที่เราจะเรียกชื่อทีมนี้ว่าฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์สำหรับแฟนบอลคนไทยอย่างเราแต่หากถามคนในชาติของเขาคงอยากให้คนทั่วโลกเรียกเนเธอร์แลนด์มากกว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข้อผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย